คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทางไทย พี บี เอส ก็ได้รับข้อร้องเรียนมานะคะเรื่องของการทุจริตการจัดทำเสื้อน้องใหม่จากมหาวิทยาลัยชื่อดังสองแห่งและเมื่อตรวจสอบไปจากไปกับองค์กรที่ดูแลด้านการทุจริตก็ระบุว่า ไม่ไม่ได้มีกฎหมายที่จะต้องตรวจสอบให้ลึกซึ้งไปถึงองค์การนักศึกษานะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่จะต้องกำกับการทำงานขององค์การนักศึกษาให้เกิดความโปร่งใสมากที่สุดซึ่งภาระหนักก็จะต้องอยู่ที่อาจารย์ที่ปรึกษาด้วยในการตรวจสอบและกำกับดูแลเรื่องนี้ค่ะติดตามรายงานจากคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
การจัดซื้อเสื้อน้องใหม่ของมหาวิทยาลัยบูรพาถูกเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าอาจมีความไม่โปร่งใสจากวิธีการจัดซื้อเสื้อ ไทยพีบีเอส ตรวจสอบพบองค์การนิสิตใช้วิธีการที่สุ่มเสี่ยงจะถูกกล่าวหาว่ามีการล็อบบี้เลือกโรงงานผลิตเสื้อเพราะใช้วิธีเลือกผ่านการโหวตของคณะกรรมการเพียง สิบสอง คนโดยไม่ใช้วิธีประกวดราคา
ก็คือ พอมี เกี่ยวกับการขายเสื้อขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อสังเกตว่า ต้นทุนเท่าไหร่ คุณทำมาเท่าไหร่คุณขายเท่าไหร่ ส่วนต่างไปไหน อ่าอยู่ที่ใครบ้างอะไรเงี้ยการประมูลการจัดซื้อจัดจ้างขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรเงี้ยครับ
สัปดาห์ต่อมาสภานักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นมีข้อร้องเรียนถึงการจัดซื้อเสื้อโปโลเสื้อมอห้อมถุงผ้าและสมุดเพื่อจำหน่ายกับนักศึกษาใหม่ภายใต้ชื่อแพ็กเกจน้องใหม่ เมื่อเข้าไปตรวจสอบพบองค์การนักศึกษาจัดซื้อเสื้อโดยวิธีพิเศษคือเลือกโรงงานผลิตเองโดยไม่ประกวดราคาเช่นกันทำให้ต้องซื้อเสื้อในราคาสูงและถูกกล่าวหามีผลประโยชน์แอบแฝง
เพราะนั้นอย่างน้อยคุณก็ต้องมีการเปิดการแข่งขันอย่างเสรีโดยการให้ผู้ประกอบการหลายบริษัทเนี่ยเข้ามาประมูลว่าการที่จะได้เนื้อผ้าคุณภาพดีแต่มีต้นทุนต่ำอย่างเงี้ยฮะซึ่งจะทำให้ราชการเนี่ยไม่เสียหายนะฮะสภาเองก็เลยมองว่า คุณต้องทำตามกระบวนการราชการเท่านั้นนะ
ไทยพีบีเอส สอบถามกับเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ได้รับคำตอบว่าสตง.สามารถตรวจสอบได้เฉพาะงบประมาณที่องค์การนักศึกษาได้รับจากมหาวิทยาลัยเท่านั้น หากเป็นรายได้ที่องค์การนักศึกษาหามาเพิ่มเติมเช่นการขายเสื้อไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้จึงเห็นว่าแต่ละมหาวิทยาลัยควรออกแบบการตรวจสอบภายในให้เข้มแข็ง ส่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.อธิบายว่าปปช.ไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจสอบการจัดซื้อขององค์การนักศึกษาแม้จะได้รับข้อมูลว่ามีวิธีการที่เปิดช่องให้เกิดการทุจริตได้ก็ตามปปช.จึงเน้นงานรณรงค์ไปยังกลุ่มนักศึกษาเช่นจัดทำโครงการบัณฑิตไทยไม่โกงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือจัดประกวดผลงานต้านทุจริตในระดับนักศึกษา พร้อมเสนอแนะให้อาจารย์ที่ปรึกษาควรแนะแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกต้อง เพราะกิจกรรมนักศึกษาเป็นการเรียนรู้การทำงานในระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่การเรียนรู้แนวทางเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนา ไทยพีบีเอส รายงาน